ขีดขีดขีด สวัสดีครับวันนี้ออโต้ไทยไดรฟ์จะพาทุกท่านไปพบกับสุดยอดรถถังยุคใหม่ที่กำลังเป็นกระแสแรงในปี สองพันยี่สิบหก กับรุ่นใหม่ล่าสุดของ โอพลอต ที่ได้รับการพัฒนาและอัปเกรดอย่างเต็มขั้นทางด้านพลังการรบ การป้องกันและเทคโนโลยีภายในที่ล้ำสมัยกว่าที่เคยมีมาในประวัติศาสตร์ของตระกูลโอพลอต รถถังโอพลอตรุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบหก นี้ยังคงรักษาจุดเด่นดั้งเดิมไว้ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนที่คล่องตัวระบบป้องกันที่แข็งแกร่งและอาวุธที่ทรงพลังแต่ในรุ่นใหม่นี้ได้รับการยกระดับสเปคแทบทุกจุด ตั้งแต่เครื่องยนต์ไปจนถึงระบบเซ็นเซอร์อัจฉริยะ เรียกได้ว่าเป็นรถถังที่พร้อมรบในสงครามยุคอนาคตอย่างแท้จริง ด้านดีไซน์ภายนอกนั้น โอพลอต สองพันยี่สิบหก มาพร้อมรูปลักษณ์ที่โฉบเฉี่ยวและทันสมัยมากยิ่งขึ้น ด้วยการปรับกรอบใหม่ให้มีน้ำหนักเบาลงแต่แข็งแรงขึ้นกว่าเดิมใช้วัสดุผสมแบบนาโนคอมโพสิตที่สามารถรับแรงระเบิดจากกระสุนเจาะเกราะและจรวดต่อต้านรถถังได้ในระดับสูง โดยยังคงคอนเซปต์การออกแบบที่เน้นความดุดันและเรียบง่ายแบบรถถังยุคใหม่ เครื่องยนต์ที่ใช้ใน โอพลอต สองพันยี่สิบหก คือเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบรุ่นใหม่ล่าสุด กำลัง หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้า ซึ่งเพิ่มขึ้นจากรุ่นเดิมถึง สามร้อย แรงม้า ทำให้รถถังสามารถวิ่งด้วยความเร็วสูงสุดบนถนนได้ถึง แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถวิ่งในภูมิประเทศทุรกันดารได้อย่างมั่นใจนอกจากนี้ยังมีระบบระบายความร้อนใหม่ที่ทนต่อสภาพอากาศร้อนชื้นแบบในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้ดีเยี่ยม ในด้านอาวุธ โอพลอต สองพันยี่สิบหก ยังใช้ปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร แบบลำกล้องเรียบที่สามารถยิงกระสุนทุกชนิด ทั้งกระสุนเจาะเกราะฮีทกระสุนระเบิดแรงสูงและกระสุนแบบ Smart Round รุ่นใหม่ที่สามารถโปรแกรมทิศทางและการระเบิดได้แบบอัตโนมัติ ที่สำคัญไปกว่านั้นคือสามารถยิงจรวดนำวิถีผ่านลำกล้องได้ด้วยเพิ่มศักยภาพในการต่อสู้ระยะไกลอย่างมาก ระบบควบคุมการยิงได้รับการปรับปรุงใหม่ทั้งหมด มีการติดตั้งกล้องอินฟราเรดความละเอียดสูง กล้องเทอร์โมลและระบบเลเซอร์ชี้เป้าพร้อมระบบคอมพิวเตอร์ช่วยเล็งที่สามารถคำนวณระยะ ความเร็วลมและการเคลื่อนไหวของเป้าหมายได้แบบเรียลไทม์ นักยิงสามารถล็อกเป้าและทำการยิงแม่นยำแม้ในขณะที่รถถังเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว ในส่วนของระบบป้องกัน โอพลอต สองพันยี่สิบหก มีการติดตั้งระบบเกราะแบบ Reactive Armor รุ่นใหม่ที่สามารถตรวจจับและระเบิดต้านกระสุนที่เข้ามาด้วยความเร็วสูงก่อนจะโดนตัวรถ พร้อมเสริมด้วย Active Protection System แบบ Hard Kill ที่สามารถยิงสกัดจรวดต่อต้านรถถังหรือขีปนาวุธที่เข้ามาโจมตีได้ทันที เป็นการเพิ่มชั้นความปลอดภัยที่รถถังยุคก่อนหน้านี้ไม่มี ระบบอิเล็กทรอนิกส์ภายในได้รับการยกระดับอย่างชัดเจน โอพลอต สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับระบบควบคุมดิจิทัลเต็มรูปแบบ มีจอแสดงผลแบบสัมผัสสำหรับผู้บังคับบัญชาและพลขับ พร้อมเชื่อมต่อกับเครือข่ายสนามรบผ่านระบบ ซี ซี ไอ เอส อาร์ ทำให้สามารถสื่อสารและแบ่งปันข้อมูลกับยูนิตอื่นๆได้แบบเรียลไทม์รถถังจึงไม่ได้รบแบบโดดเดี่ยวอีกต่อไป แต่กลายเป็นส่วนหนึ่งของระบบการรบแบบเครือข่ายอัจฉริยะ ภายในห้องโดยสารยังมีการออกแบบให้ทันสมัยและสะดวกสบายมากขึ้น เบาะนั่งแบบลดแรงกระแทกระบบควบคุมอุณหภูมิและระบบกรองอากาศที่สามารถต้านสารเคมีและสารพิษได้ รวมถึงระบบป้องกันนิวเคลียร์ชีวภาพและเคมี เอ็น บี ซี ที่ทันสมัยที่สุดเหมาะสำหรับปฏิบัติการในทุกสภาพแวดล้อม แม้ในเขตสงครามนิวเคลียร์ โอพลอต สองพันยี่สิบหก ยังรองรับการใช้งานแบบไร้คนขับผ่านระบบอัตโนมัติ ซึ่งสามารถควบคุมจากระยะไกลในกรณีที่ต้องปฏิบัติภารกิจเสี่ยงสูง เช่นเข้าสู่แนวหน้าหรือพื้นที่กับระเบิด และยังสามารถวางแผนการเดินทางอัตโนมัติโดยใช้แผนที่ดิจิทัลและ เอ ไอ คำนวณเส้นทางที่ปลอดภัยที่สุดอีกด้วย ด้วยคุณสมบัติที่ครบเครื่องขนาดนี้ ทำให้ โอพลอต สองพันยี่สิบหก ได้รับความสนใจจากหลายประเทศทั่วโลก โดยเฉพาะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ให้ความสำคัญกับการป้องกันประเทศและความสามารถในการรับมือกับสถานการณ์หลากหลายรูปแบบ นอกจากความแข็งแกร่งด้านการรบแล้ว โอพลอตยังมีความยืดหยุ่นในการบำรุงรักษา ใช้อะไหล่ที่ผลิตได้ในประเทศลดต้นทุนและเวลาการซ่อมบำรุง สิ่งที่ทำให้ โอพลอต สองพันยี่สิบหก โดดเด่นไปอีกขั้นคือการรองรับเทคโนโลยี เอ ไอ และ Machine Learning ที่สามารถเรียนรู้จากสถานการณ์ในสนามรบและปรับตัวได้เองแบบอัตโนมัติ เช่นการจดจำรูปแบบการโจมตีของข้าศึก หรือคาดการณ์การเคลื่อนไหวของข้าศึกจากพฤติกรรมเดิม เพื่อให้การตัดสินใจในสนามรบเร็วและแม่นยำยิ่งขึ้น จากภาพรวมทั้งหมดเราอาจกล่าวได้ว่า โอพลอต รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่การอัปเกรดเล็กๆ แต่เป็นการปฏิวัติวงการรถถังรุ่นใหม่ในระดับสากล ทั้งในแง่ของเทคโนโลยีการป้องกันอาวุธและการเชื่อมต่อกับเครือข่ายสนามรบ เป็นรถถังที่ตอบโจทย์การรบแห่งอนาคตได้อย่างสมบูรณ์แบบ หากใครกำลังติดตามเทคโนโลยีทางทหาร หรือสนใจในระบบยุทโธปกรณ์ โอพลอต สองพันยี่สิบหก คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรพลาดอย่างยิ่ง เพราะนี่คือสัญลักษณ์ของรถถังยุคใหม่ที่รวมเอาพลังทำลายล้าง ความอัจฉริยะและการปกป้องเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัวที่สุด ขีดขีดขีด